กีฬานครนครปฐม กระบี่ซัดตรงไกลแล้ว
เอาจนได้
สุ โท
สวยสดงดงามหยดย้อยจริงๆครับลูกนี้เนี่ยครับโอ้โห เอาจนได้ครับ
เจ็ดนี่เป็น ศักดิเดชนะครับแล้วก็เบอร์เก้าพีรพัฒน์ครับยืนอยู่สองคน
นะดูแล้ว
เอาแล้วเป็นประตูเลย คนดีคนเดิมอีกแล้วครับ โอ้โหชินภัทรหนูขวัญติดติดกันเลยครับสองประตูทีเด็ดจริงๆครับนี่ครับ
สีชมพูนี่กระสังพิทยาคมมัธยมคิตตี้ครับผม เขาเป็นฉายาของเขาครับ ครับ แล้วเอาเข้าเลยครับโอ้โหหนึ่งประตูครับของทางด้านบางปะกงบวรวิทยายนครับโอ้โห แม่นกหวีดยังไม่ทันขาดหายครับประตูแรกมาแล้วครับของบางปะกงครับ โอ้โหแล้วนี่ครับยิงลูกนี้ครับหมายเลขสิบเอ็ดของบางปะกงครับใครจะเชื่อครับมาเร็วเหลือเกินครับ